ข่าวประจำรายการวันนี้นะครับ ผมมีข่าวที่ ถ้าทางจะสนุก ดีเหมือนกันครับ เป็นข่าวเบาๆ เอ่อที่ในเมืองไทยไม่กล้าลง เพราะว่าเจ้าของข่าวเนี่ยเขาขู่เลยว่าใครเอาไปลงเขาจะฟ้อง หมิ่นประมาท เอ๊ะจะฟ้องหมิ่นประมาทยังไงครับ คือเรื่องอย่างนี้ผมไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เพศที่สามนี่เขารับรองกันหมดแล้ว ผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่อยากจะเป็นผู้ชายมันเป็นเรื่องเสรีภาพและมันเป็นเรื่อง physical มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางกายภาพนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะไปแต่งเนื้อแต่งตัว ทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเขา เพียงแต่ว่ามนุษยชาติเราเนี่ย ไปปิดกั้นว่ามีแค่ชายกับหญิงเท่านั้น มนุษย์มันมีมากกว่านั้นครับ และวันนี้ในอเมริกาในยุโรปนี่เขาเปิดเผยหมด แล้วในประเทศไทยเขาก็ให้เปลี่ยนเพศได้ให้ใส่ชื่อนามนำหน้าใหม่คนที่เคยเป็นนายก็เป็นนางสาวได้เดี๋ยวนี้เวลาเกณฑ์ทหารทีแหมนายแต่ละคนนี่สวยเช้งเลยครับสวยเช้งจนผู้หญิงอาย ดังนั้นในเรื่องนี้ทำไมในประเทศไทยไม่กล้าลง ทำให้ผมหาข่าวอ้างอิง จากสื่อมวลชนยาก แต่ว่ามีข่าวภายใน ท่านดูภาพนี้สิครับ เขาเรียกว่า ผู้ชายสวยผู้หญิงหล่อ คนที่นั่งอยู่ข้างหลังคนหนึ่งนั้น คือท่าน องคมนตรีครับ ท่านองคมนตรีพลากร ลูกสาวท่านแต่งงาน แต่ว่า ลูกสาว แต่งงาน ได้ ได้ลูกสะใภ้ ได้ลูกสะใภ้ เป็น เอ่อ เป็นชายสวย ลูกสาวก็กลายเป็นสาวหล่อ มันสับสนดีนะครับ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ครับ เราต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลง แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปถึงครอบครัวคุณแล้วจะมาบอกต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ วันนี้ลูกคนใหญ่คนโตเป็นอย่างนี้ก็เยอะ ไอ้ยุทธเองนั่นแหละลูกสาวสองคนก็เป็นอีกประเภทประเภทเดียวกันครับเป็นชายเป็นหญิงหล่อหญิงหล่อทั้งคู่เลย เป็นลูกแฝดแต่เป็นหญิงหล่อเลยนะ เออ จะบอกเป็นเวรเป็นกรรมของมึงก็แล้วแต่จะคิด วันนี้ผมถึงบอกว่า การบริหารนโยบายเนี่ย วันนี้เราต้องทำประเทศชาติให้ดีให้ทันสมัยยอมรับความเปลี่ยนแปลงเถิด อย่างกรณีเรื่องโควิดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ทำอย่างกับว่าคน คนชั้นสูงจะไม่ตายงั้นนะ คนชั้นสูงจะไม่ติดโควิดหรือไง เออ บริหาร เอาวัคซีนห่วยๆมาฉีดให้กันได้ยังไง สุดท้ายก็ต้องเอาวัคซีนดีๆมาพอวัคซีนดีๆมา คนชั้นสูงก็แย่งไปเห็นไหมครับ แล้ววันนี้คนชั้นสูง ขอโทษนะคนมีสตังค์ คนในรั้วในวังก็ติดโควิดครับ ผมเอามาเปรียบให้เห็นว่า กรณีเช่นนี้ก็เหมือนกัน คนชั้นสูงลูกเต้าก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับดูอีกทีฮะ เจ้าเบ่าเนี่ยนะคือลูกสาว ของคุณพลากร เจ้าสาวนั่นน่ะผมไม่รู้เพราะข่าวไม่ลงแต่ว่ามีข่าวออนไลน์ ภายในเนี่ยข่าวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับแจ้งกันมาหมดเลย ว่าเป็นลูกสาวที่เป็นลูกสาวของท่านพลากรเป็นเจ้าบ่าว ท่านพลากรเลยได้ลูกลูกสะใภ้เป็นหนุ่มครับเป็นชายหนุ่ม รูปหล่อ โอ้ สับสนงงผมเลยเอาเรื่องนี้มาไม่ได้มาตำหนิติเตียนครับแต่เอามาบอกเล่าเก้าสิบกัน ดูสิครับจากรูปเมื่อกี้นั่งนั่งพอยืนเข้าใช่เลยครับโอ้โห คืองานนี้งานช้าง ไม่ใช่ตั๋วช้างนะ งานช้าง แต่เป็นงานช้างที่ คนต้องตะลึงอ่ะ แล้วอย่างนี้บอกไม่ให้เป็นข่าวเป็นข่าวจะฟ้องแล้วอย่างว่าระดับองคมนตรีจะฟ้องคนก็กลัวกันใหญ่เนี่ย ผมว่าท่านท่านเปลี่ยนดีกว่ามั้งเพราะเมื่อท่านพูดอย่างนี้มันยิ่งดูกันใหญ่แล้วครับ ยิ่งยิ่งเผยแพร่กันใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ชื่อจริงมาเปิดเผยให้ท่านทราบภายหลัง วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ดูเบาๆสิ <laughs> เราเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย นะครับ คืออย่าเอาความเป็น คนในรั้วในวังมาปิดกั้นข่าวสาร คือปิดกั้นข่าวสารเฉพาะคนเชื้อพระวงศ์แท้ๆนั่นเรื่องหนึ่งแต่อันนี้แค่เป็นองคมนตรีก็อย่ามาข่มขู่เขาเลยนะครับเนาะ เอาละครับ มาถึงข่าว สำคัญ ที่ขาดหายไปในประเทศไทย คือเรารู้ข่าวกันมานานเต็มที ว่าการปราบกลุ่มเยาวชน ที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันเนี่ย ถูกปราบอย่างรุนแรงมาก วันนี้ถึงขนาด ยิงแก๊สน้ำตา ทำร้าย เ เยาวชนขับรถชน รถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มที่ไปประท้วง จนกลายเป็นวิกฤตแล้วครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเราลองมาโหวตกันดูสิ ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี้ย เป็นผลมาจากคำสั่งของใคร ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมีการชุมนุมกัน ตั้งแต่รัฐ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทย เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม การประท้วงของเยาวชนนี่เขาประท้วงกันมาตั้งแต่ก่อนตุลาแล้วนะครับ จำได้ไหมครับวันที่สิบสิงหาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้วันที่สามหรือวันที่สิบสิงหาวันที่สาม น่าจะเป็นวันที่สามสิงหาที่เขาเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ยังไม่มีการปราบปรามอะไรรุนแรง การจับกุมศาลก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่พอผู้ใหญ่บ้านมานั่งประจำอยู่ที่ประเทศไทย ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาแล้วก็มีผมบอกว่าให้ดูสามวัน เหตุการณ์สามวันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาที่หน้าวัดพระแก้ว วันที่ เป็นวัน ออของพระปิยะเนี่ยนะแล้ววันที่ หนึ่งพฤศจิกา และวันที่ ห้าธันวาปีที่แล้ว กล้ามากเก่งมากขอบใจตั้งแต่นั้นมาแหละครับ แรงเลยครับ เนี่ยความแรงอย่างนี้เนี่ย ก็ทำให้คนตั้งข้อสมมติฐานว่าตกลงแรงเพราะใครวะเนี่ยทำไมตำรวจปราบโหดเหลือเกิน เกิน เกินกว่าปกติเกินกว่าที่สากลเขาทำกันแต่ก็อ้างสากลแต่ยิงหนัก ทำร้ายหนัก ตรงนี้เราลองมาดูความเห็น ผมบอกว่าพี่น้องประชาชนครับที่ ท่านดูรายการอยู่เนี่ย ท่านสามารถเสนอความเห็นเข้ามาได้ แล้วความเห็นนี้มันจะขึ้น อยู่หน้าจอหลังจากจบรายการ แล้วท่านช่วยกดไลค์ ให้ถึง ผู้คนในวัง เผื่อเขาจะได้รู้ว่าประชาชนเขาคิดกันอย่างไง แล้ว การที่ประชาชนคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลไปถึง วิกฤตการณ์ทางการเมืองต่อไปที่ผมจะคุยกับท่านนี้ ผมตั้งประเด็นไว้ให้ท่านโหวตนะครับ เป็นประเด็นที่หายากในประเทศไทย แต่ก็ด้วยความ เอ่อ พูดง่ายๆว่าพอให้สลิ่มเนี่ยเขาสบายใจ ที่จะเข้ามาโหวต ไม่ใช้คำคำที่สลิ่มสะเทือนใจนักเรายินดีต้อนรับสลิ่มสลิ่มเข้ามาดูครับ เสื้อเหลืองเข้ามาดูก็ไม่ว่ากันครับจะเข้ามาช่วยกันโหวตก็ได้ครับ นั่นที่บอกว่าตำรวจปราบโหด การชุมนุมเหมือนทำให้สะใจ ท่านเชื่อว่าใครสั่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสั่ง หรือประยุทธ์สั่งเองโหวตได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจะนับคะแนน one man one vote one เอ่อ one ไอ พี one vote นะครับ one account one vote หนึ่งเครื่องโหวตได้ครั้งเดียว แต่ถ้าท่านมีสองเครื่อง ก็ท่านโหวตสองครั้งแล้วแต่ท่าน ตรงนี้เนี่ยว่าจริงๆเนี่ยฝ่ายเราฝ่ายประชาธิปไตยเสียเปรียบเพราะว่าทหารนี่ เขามีกันเป็นเป็นหมื่น เป็นหมื่นเป็นแสน ที่เขาตั้งหน่วยยุทธวิบัติขึ้นเนี่ย แล้วเขาก็มี เอ่อมีโทรศัพท์คนละหลายๆเครื่อง เขาโหวตได้เยอะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ลองดู ลองดูครับว่าถ้าคุณมีเครื่องเยอะๆมีคนเยอะๆมีการจัดตั้งเยอะๆเนี่ยคุณจะสู้ประชาชนอิสระได้ไหม ที่เขาเข้ามาดูอยู่เนี่ยให้คุณโหวตกันเนี่ย โหวตเลยนะครับ